คลิปนี้เรามาต่อกันในข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าเด็กชายสองตะวันเนี่ยวิ่งกลับบ้านค่ะ เราก็ลากเส้นไปเลย เริ่มจากโรงเรียนไปทางทิศตะวันออก ห้าสิบ เมตรค่ะ จากนั้นนึกขึ้นได้ว่าอยากกินชาไข่มุกก็เลยวิ่งกลับมาอีก ยี่สิบ เมตรทางทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็วิ่งกลับไปทางทิศตะวันออกอีก สามสิบ เมตร ก็จะถึงบ้านพอดีนะคะ เขาบอกว่าเด็กชายสองตะวันเนี่ยใช้ระยะเวลาในการเดินทาง ห้า นาที และโจทย์ถามหาอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยค่ะ ซึ่งเราต้องหาจากแรงลัพธ์ถูกไหมคะอ่าแรงลัพธ์เราก็ดูเลยว่าทิศทางของเวกเตอร์เนี่ยอันไหนไปทางเดียวกันก็คือเอามาบวกกัน อันไหนที่ทิศทางต่างกันเราก็เอามาลบกันแค่นั้นเองค่ะ ซึ่งแรงลัพธ์ในข้อนี้นะคะ เราก็จะได้เป็น สามสิบ บวกกับ สามสิบ เท่ากับ หกสิบ ทิศก็จะไปทางด้านทิศตะวันออกนั่นเองค่ะทุกคนอ่ะจากนั้นนะคะ เวลาที่เราจะหาอัตราเร็วเฉลี่ยเราก็แทนค่าในสูตรได้เลย อัตราเร็วเฉลี่ยสูตรก็คือ v เท่ากับ s ส่วนด้วย t นะคะ s ตัวนี้แปลว่าระยะทางค่ะ เราก็เอาระยะทางทั้งหมดก็คือ ห้าสิบ บวก ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ นะคะ หารด้วยเวลา แต่ว่าดูดีๆนะคะ ข้อนี้เวลาให้เป็นหน่วยนาทีมา เราต้องไปเปลี่ยนเป็นวินาทีโดยการคูณกับ หกสิบ ก่อนนะคะ ก็จะได้คำตอบอัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดสามสาม เมตรต่อวินาที จากนั้นเรามาหาความเร็วเฉลี่ยต่อค่ะ ความเร็วเฉลี่ยก็ใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t เหมือนกัน แต่ว่า s ตัวนี้แปลว่าการกระจัดค่ะ การกระจัดเราหาจากแรงลัพธ์มาแล้วคือ หกสิบ นักเรียนก็แทนค่าได้เลยนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น ศูนย์จุดสอง เมตรต่อวินาทีค่ะ มาดูต่อกันข้อที่สามค่ะ ข้อนี้บอกว่ารถบัสคันหนึ่งขับด้วยอัตราเร็วเฉลี่ย เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ จากกรุงเทพไปนครปฐม ข้อนี้ไม่ต้องวาดภาพเลย เราดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมานะคะ เนี่ยในโจทย์บอกว่า v เนี่ยก็คืออัตราเร็วเฉลี่ยคือ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็อยู่ห่างกันก็คือระยะทางค่ะ หกสิบ กิโลเมตร จากนั้นนะคะ เขาบอกว่าออกเดินทางเวลา เก้าโมงครึ่งจะถึงปลายทางเวลาเท่าไหร่ แสดงว่าถามว่าค่าเวลาหรือตัว t เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะคะ เราก็แทนค่าในสูตรได้เลยก็คือจากสูตร v เท่ากับ s ส่วนด้วย t นะคะ แทนค่าเสร็จสับนะคะ เราจะได้ว่าค่า t ของเราเนี่ยนะคะ มันจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด แต่ว่าหน่วยเป็นชั่วโมงนะคะ ซึ่งเวลาเราจะหาคำตอบเนี่ย เขาบอกแล้วว่าออกเดินทาง เก้าโมงครึ่ง เก้าโมงสามสิบ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเปลี่ยนเป็นหน่วยนาที ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมันเท่ากับ หกสิบ นาที นักเรียนก็เอา ศูนย์จุดหกเจ็ด เนี่ยไปคูณกับ หกสิบ นะคะ ก็จะเท่ากับ สี่สิบ นาที จากนั้นก็เอา สี่สิบ นาทีเนี่ยนะไปบวกกับ เก้าโมงครึ่ง ก็คือเริ่มออกเดินทาง เก้าโมงครึ่ง บวกไปอีก สี่สิบ นาที ก็จะถึงปลายทางเวลา สิบโมงสิบ นาทีนั่นเองค่ะ